สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เข้ามาติดตามรับชมสรรหาเลาะทุ่งนาครับ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำ แหครับผม ติดลูกแหนะครับเนาะ นี่ครับผม เป็นลูกสอยครับผม ลูกน้อยนี่ครับผม ติดเองกับมือเลยล่ะครับนี่ อาจจะบ่ค่อยงามครับผม <laughs> อันนี้มันจะเป็น นี่มันมีถักดึงสองครับผม เห็นบ่ บ่ได้ถ่วงแน่นี่ครับ ก็คือ ถักเนาะ นี่เป็น9 เซนครับผม เฮาสินอนลูกตาเท่าใดครับผม มันจังสิได้ทีนะครับเนาะ จังสิบ่ตึงเกินครับผม อันนี้ก็ยังมือใหม่อยู่ครับผม ก็ยังบ่ วิชาเก่งกาจเท่าใดครับ <laughs> ก็พอแนะนำไปได้อยู่ละครับผม นอนลูกครับผม ตะกั่วนี่มันเป็นตะกั่วเก่าที่ผมเอามาใส่ครับผม นี่ครับ เงียบ เพิ่งจะ บ่ค่อยได้หว่านนะครับผม อันนี้สิเป็นด้าย 15ครับผม อันนี้เป็น 24ครับ ด้าย 15ข้างเทิง ด้าย 12ข้างล่างครับ 9 ศอกครับพื้นนี้ น้ำหนัก 2 โล 6ครับ น้ำหนักลูกตะกั่วครับผม เป็นแหด่องแหงมนะครับเนาะ กลัวจะลูกมันหนักครับผม สำหรับนางโป่งครับผม นางห่วงยาง นางเรือ นางห่วงยางครับผม หว่าน บ่ต้องใส่แฮงหลายครับผม หว่านเหยาะๆ สิมาแนะนำครับ มีหยังหลายครับมื้อนี้ครับผม ที่จะเป็นทางเทิงนี่เป็นถักกันเดียวมัน อันนี้มันถ่วงมาแล้วครับผม ด้าย 15 นี่ก็ถักสองเงื่อนนี่ครับผม ปมใหญ่ครับผม ถ้าถักอันเดียวนี่บ่ใหญ่ครับผม นี่มาเข้าเรื่องกันครับผม นี่ เราจะนอนลูกเท่าใดครับผม 9 เซน นอนลูกนะครับ ต้องนอนเป็นแนวสิเด้ครับ ตัวนี้ต้องให้ตั้งขึ้นนะครับผม ตั้งขึ้นคว่ำบ่ได้นะครับผม ต้องเป็น ลายเดียวกันนะครับ นี่คือลูกสอยครับ น้อยสุดครับผม เบอร์น่าจะมันเบอร์15น่าจะ15นะครับผม15 16ครับ เบอร์จิ๋วครับผม เกินลูกสอยครับ นี่เฮาก็สินับ มันยังจิ้มให้เบิ่งครับผม เฮาก็นับจากตรงนี้มาเลยครับผมนอน นี่นับอันนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ จะเป็น12ครับผม ได้12ครับ9เซนนะลูกสอยนะครับผม ลูกเล็กครับลูกจิ๋วครับผม เบอร์15 16นะครับ10น่าจะมา15เบอร์นี้นะครับผม ไอ้ตรงที่ว่าเขาใส่ตาแหนี่เขา บ่ได้นับเด้ครับ อันนี้เขาบ่ได้นับครับผมสิใส่ตาแหเขาบ่นับเขาจะมานับข้างๆนี่ ถ้าเขานับไอ้เขาต้องนับตาตั้งนี่คือนับนี่ฮะนี่อ่ะ อันนี้เขาบ่นับที่ว่ามี ไอ้นี่เขาบ่นับเขาสิมานับ ข้างๆกันนี่ว่าเขานอนเท่าไหร่เอา ลูกช่วงนอนนะครับนะ ลูกช่วงนอนนะครับ นี่ผมตัดออกที่แรกผม ใส่ไปมันบ่ได้ครับผม นี่ห้อยตัด ก็เลยมาแก้ใหม่ครับผมผมตัดออกผมเกิด นอนลูกมัน พลาดนะครับนอนหน่อยโพด แหมันบ่บานครับผมมันหง แหผมมันเก้าศอกติดลูก นอนที่แรกนอนไป10ลูก10ลูกบ่ได้ครับผม น้ำหนักบ่ได้ที่แรกผมติดมัน2 โล 2 โล 2ครับผมติดไปพื้นเนี่ย น้ำหนักมันบ่ได้เนื้อมันหนักกว่าผมก็เลยนอนไป12ลองเมืองมันนี่ นอน12ก็โอเคครับแต่นอน10นอน10นอนบ่ได้ครับ ในนอน12นะครับนะ นี่เขาก็จะมานับตัวนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ง่ายเลยที่ได้เท่าไหร่ บ่ซ้ำกัน <laughs> หลงหรือเปล่า นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อ๋อ นี่ได้ 11 ครับ นับ ลองนับนี่เบิ่งครับ หนึ่ง นับนี่นะ ต้องนับตรงนี้ครับผม มันถึงจะถูกต้อง <laughs> เดี๋ยว นี่เฮาบ่นับนะ ที่เฮาห้อยเชือกนี่เฮาบ่นับ ให้มานับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ครับผม 11 ครับ ถึงจะถูกครับผม เป็น 12 ครับ <laughs> ถ้าเป็นอีกลายหนึ่งมันสิได้ 12 ครับผม ถ้านับเป็นลายตะแคงนี่จัง ลายตะแคงแบบนี้สิได้ 12 ถ้าเฮานับลายที่เฮาเอาลูกตะกั่วนี่ 11 ครับผม นอน 11 ครับ ลูกสอยนะครับ สำหรับลูกสอย นอน 11 ครับผม พอดีครับผม มัน นี่ มันจะห้อยจักเล็กน้อยครับผม บ่ถึก บ่ตึงครับผม ถ้าตึงสิ มันก็สิบ่มัน 10 มันสิตึงเกินครับ น้ำหนักบ่ได้ครับผม เป็นลูกสอยครับ ก็เลยแก้ใหม่ครับผม แก้ไขออก นี่ห้อยผม อันนี้ไป เลยแก้ไขมาใส่ไป 11 นะครับ สำหรับลูกสอยครับผม เป็นแหดองครับผม แหดองแหงุ้มครับผม 9 เซน สำหรับ 9 เซนนะครับผม ลูกสอยครับ มีเรื่องราวดีๆก็มาฝากเพียงเท่านี้แหละครับผม นี่แหละวิธีการเฮาสิใส่ลูก เดี๋ยวผมเย็บแล้ว เดี๋ยวผมสิพามาใส่ครับผม 10 เซนครับผม เดี๋ยวผมสิพามาใส่ลูกสอยจังซี่แหละครับผม 10 เซน จะนอนเท่าใดครับ ช่วงตา ตรงตาด่าง ตาแหนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะพามานอนครับผม กันหน้าก็พบพ้อกันใหม่ครับผม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากช่องด้วยนะครับผม สรรหาเลาะทุ่งนาครับผม ก็มีเรื่องราวดีๆก็จะมาฝากเรื่อยๆแล้วครับผม สำหรับแหนะครับ เกี่ยวกับแหครับผม อันนี้จะเป็นติดตะกั่วแบบลูกสอย แหงุ้ม แหดองครับผม ได้สองอย่างครับ งุ้มก็ได้ ดองก็ได้ครับผม เป็นด้ายแบบใหญ่ๆนะครับเนาะ ครับ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆจากพรานสัน สรรหาเลาะทุ่งนาครับผม